เช็คแบบนะครับ แถว ลำปางอำเภองาว ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับ วันนี้ สามท่าน เพื่อนๆรวยๆเฮงๆปังๆ เช็คแบบ ด้านหลังนะครับ